คืนนรกสาปสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังคืนนรกสาปตอนที่26 บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งที่ทั้งสามไม่โดนหนามไผ่หรือชนกับกอไผ่เลยแม้แต่น้อย พอๆกับเดินผ่านม่านประตูเข้าไปเท่านั้น สามชีวิตใจระทึกโครมคราม คิดตรงกันหมดคือ ผ่านเข้าไปในดินแดนนางพรายแน่นอนเพราะไม่ชนอะไรเลย ทั้งๆที่เดินผ่ากลางกอไผ่แท้ๆร้ายไปกว่านั้นทุกคนไม่โดนหนามไผ่เกี่ยวตำเลยแม้แต่น้อย ชานนท์ถึงกับระเบิดคำพูดขึ้นในใจ เอาละวะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดเดา ข้างในนั้นต้องเป็นรังของมัน1,000,000%เลย ไม่เช่นนั้นคงไม่เป็นแบบนี้อย่างเด็ดขาด จอมจักบุพอเท่าไว้70เศษใจระทึกครึกโครม ที่วัยปูนี้แล้วเพิ่งมีโอกาสสัมผัสกับสิ่งลี้ลับในครั้งนี้เอง เคยได้ยินจากนายจันผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังเท่านั้น จึงหลุดปากพึมพำออกมา ชะ เราผ่านประตูผีเข้ามาได้จริงๆมิเสียแรงที่เชื่อเด็ก ข้างในจะต้องเป็นรังนางพราย1,000%เลย คืนนี้ถือว่าฟุกที่สุดเลย ดาราเองก็ใจระทึกเบิกตากว้างจับมือชานนท์ไว้แน่นตะกุกตะกักออกมา ตื่นเต้นที่สุดเลยเดินผ่าเข้ากลางกอไผ่แท้ๆกลับไม่ชนหนามไผ่อะไรเลย กอไผ่อันเบอเร่อก็ไม่ชนอัศจรรย์ยิ่งนัก ในนั้นจะต้องเป็นชมรมนางพรายแน่ๆ ดีจะได้กำจัดพวกมันเสียที ทั้งสามหวังเต็มเปี่ยมจนล้นด้วยซ้ำว่าจะต้องพบรังนางพราย พอผ่านบริเวณกอไผ่ไปเท่านั้นเบื้องหน้ากลับสว่างวาบ เป็นด้านหลังกอไผ่หาพบรังใดๆไม่ ร้ายไปกว่านั้น ว้ายพวกแกไปให้พ้นนะ สีบัวหวีดร้องเพราะอยู่ในท่านอนหงายอ้าซ่าถูกอินทันทับ และขโมงยับเหยงเหยงอยู่จึงมองเห็นคนทั้งสาม อินทันรีบถอนสมอเสียงดังสนอ หันขวับไปพร้อมตะโกนสุดเสียงเมื่อมีคนมาขัดขวางความสุขเช่นนั้น ไอ้สัตว์ ไปให้พ้นไอ้พวกไม่มีมารยาท ฮะลุงจอม ภาพอันอุจจาตาชนิดหญิงหงายชายคว่ำและอวัยวะเพศของฝ่ายชายนั้นยังตะหงาดง้ำด้วย เป็นหลักฐานสำคัญบางอย่างทำเอาทั้งสามช็อกไปในบัดดล อุ๊ย ดารารีบเบือนหน้าหนีภาพนั้นทันที โดยชานนท์รั้งเข้ามาชิดอก จอมจักบุถึงกับหน้าชาเบือนหน้าหนีและก้าวเดินจะกลับทางเดิม เดี๋ยวก่อนปู่ เฮ้ยเจ้านนท์เราพลาดเสียแล้วรีบไปเถอะ ไม่ครับเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำแน่นอน เงื่อนงำอะไรวะไอ้นนท์เอ็งเสียมารยาทปู่เองก็เหมือนกัน ไร้จรรยามารยาทผมงอกเสียเปล่า แต่กลับแอบดูคนอื่นมีอะไรกัน อินทันพูดใส่หน้า พร้อมคว้าเสื้อมาสวมใส่ลวกๆเช่นเดียวกับสีบัว ทว่าชานนท์กับปักหลักโต้เถียง ในขณะจอมจักบุหน้าชาหนึบ รู้ตัวว่าผิดพลาดอย่างแรง ปู่ไม่ได้แอบดูใครปู่มากับผมและดาราเพื่อค้นหารังนางพราย นี่นะอินทันบอกมาตามตรง นี่เป็นการสร้างภาพขึ้นใช่ไหม สร้างภาพอะไรไอ้ชานนท์ อินทันถามเสียงกระชาก ไม่รู้ละสถานที่เช่นนี้ไม่ใช่จะมาทำอะไรแบบนี้บ้านช่องมีทำไมไม่ทำผมถือว่าเป็นการเล่นละครถ่วงเวลาอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ไม่จริงโว้ย สีบัวโผงขึ้นเสียงดังพร้อมชี้มือเหย่งๆลงพื้นดิน บริเวณนี้มันหัวไร่ปลายนาของข้าข้าจะทำอะไรได้ทั้งนั้นเอ็งคนเวียงหวายเสือกมายุ่งอะไรดงมาไฟวะ ไอ้หน้าด้าน ชานนท์ใจเย็นเป็นน้ำแข็งไม่สะทกสะท้านคำด่าใดๆตอบโต้ไปทันควัน น้าสีบัว สีเพนลูกสาวน้าก็ตายอเนจอนาถบริเวณนี้ผมไม่เชื่อว่าน้าจะเลือกที่นี่สมสู่กับน้าอินทันนอกจากเล่นละครขัดตาทับอะไรสักอย่าง ไม่จริงข้าไม่ได้เล่นละครอะไร ไม่เล่นแล้วทำไมทำแบบนี้สิ้นคิดโสโครกไร้สติหน้าด้านดาราแหววเข้าใส่ทันทีเมื่อตั้งสติได้ มวยถูกคู่ที่สุด สีบัวสวนกลับ เอ็งนั่นแหละนางดาราสิ้นคิดหน้าด้านเป็นสาวเป็นแส่เร่มาหาผู้ชายถึงเวียงหวายร่านเสียแต่ยังสาว ฉันไม่ได้ร่านฉันค้นหารังนางพรายตายซากต่างหากคนบางคนมีพฤติกรรมน่าชังที่สุดอยู่ดีๆไม่ชอบชอบมารับใช้ผีเป็นขี้ข้าผีคงเป็นผีไปแล้วมั้ง เอ็งว่าข้าเอ็งต้องตาย สีบัวถลันเข้ามา ดารากับใช้หางปลากระเบนลงอาคมเคี่ยนสกัดทันที ว้าย อย่าเก็บแส้สิ ชานนท์ร้องห้ามลั่น พลางคว้าหางปลากระเบนไว้เสียไม่ให้สาวคนรักทำร้ายสีบัวต่อไป ประหลาดสีบัวมีท่าทางหวาดกลัวแส้นั่นมากเช่นเดียวกับอินทันซึ่งคว้าข้อมือสีบัวผ้าเพ่นออกไปทางเดิม เร็วรีบออกไปกัน พ่อเฒ่าจอมรีบสั่งการเพราะสังเกตพบว่าอินทันกับสีบัวไม่ยอมเพ่นไปทางอื่นบ่งบอกว่าทางอื่นนั้นไม่ใช่ทางไปดีๆแน่นอน จากนั้น จอมชานนท์และดาราก็ถอยทัพกลับทางเดิม เดินขึ้นเนินกระโดดข้ามในส่วนสันเนิน พอลงเนินเหลียวดูพบ ก็ไผ่สีสุกหนาทึบเช่นเดิม ทั้งสามละลิ้วกลับบ้านที่เวียงหวายในทันทีที่แผนการพลาดอย่างไม่น่าเชื่อและน่าอดสูที่สุด ชั่วโมงต่อมา จอมจักบุจิบน้ำชาพลางใช้ความคิดไปด้วย แล้วหันมาเอ่ยกับหนุ่มสาวทั้งสอง ซึ่งกินขนมและของว่างกันอยู่ ถึงเวลานี้แล้วข้ายังสองจิตสองใจเลยวัดนนท์ ปู่ครับในความคิดของผมน่าจะเป็นสถานที่อะไรสักอย่างนะครับ ไม่เช่นนั้นคงไม่มีวิธีการเข้าไปประหลาดเช่นนั้น ชานนท์ว่า นั่นสิแต่ตอนนี้ปู่โดนถอนงอกไปเรียบร้อยแล้ว น่าอดสูเหลือเกิน เนินไผ่สีสุขปู่คงไม่ไปอีกแล้ว จอมจักบุถอนใจเฮือกใหญ่สายหน้าเดีย แต่มันคือเนินนางพรายนะคะปู่ ดารากับชี้เปี้ยงลงไป เอ็งเอาอะไรมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นเนินนางพรายว่าดารา ก็กรำวิธีเข้าซุ้มประตูผีจะต้องกระโดดข้ามจอมปลวกไงคะ แล้วจะไม่ชนกอไผ่ไม่โดนหนามเกี่ยว แค่นี้ก็ยืนยันแล้วค่ะว่าเป็นเนินนางพรายและเป็นประตูเข้าไปรังมันด้วยค่ะ หญิงสาวชี้เปรี้ยงไม่มีเปลี่ยนใจ นางพรายเข้าออกไหมล่ะ ผู้เฒ่าจอมถามอีก ไม่เห็นหรอกค่ะปู่แต่ เอาละเอาละเมื่อไม่เห็นก็อย่าทึกทักว่าเป็นที่อยู่ของโน่นนี่มันไม่ดี ทำอะไรเชื่อถืออะไรจะต้องมีหลักฐานแห่งความเชื่อถือนั้นแน่นแฟ้นเสียก่อนให้จำไว้ มิฉะนั้นเราอาจเสียคนก็เป็นได้นะ ค่ะ ดาราจำต้องรับคำในที่สุด ชานนท์เอ่ยอีก งั้นเราจะทำการค้นหารังนางพายบริเวณไหนอีกล่ะปู่ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ค่ะมืดแปดด้านไปหมดแล้ว งานแรกก็โดนถอนงอกเข็ดแล้วสิ เฮ้อ ปู่จอมจากบุหลุดปากพร้อมถอนใจหนักหน่วงและส่ายหน้าท้อแท้เห็นได้ชัด
โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ